สวัสดีเหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่ตรงนี้นะครับ ยังพาเรื่องราวให้ทุกคนมาหลงนะครับ อ่า คือ ความจริงนะครับ เมื่อก่อน พวกผมเนี่ย มีแต่อาสานะครับ ที่ว่า ออกทำงานนานๆครั้งจะมีเจ้าหน้าที่โครงนะครับ ก็ได้รับภารกิจ จาก หัวหน้า ว่าให้ไปเฝ้าระวัง บริเวณ หกหนึ่งเก้า นะครับ ครับ พื้นที่หกหนึ่งเก้า ในตอนนั้นพวกผมก็ไปประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับ ในช่วงเวลานั้น คือ มันขาดนะครับ ก็จะจำเป็นที่ต้องไปเฝ้าจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม ที่เนิน หกหนึ่งเก้า นะครับ ผมหัวหน้าชุดของผมในตอนนั้นก็คือ ผมจะเรียกนามสมมุติของพี่เขานะครับ คือพี่ โรเบิร์ตคอก นะครับ พี่โรเบิร์ตคอก แต่ พี่เออเขาก็อ่ะ คนแรกๆคนรุ่นแรกๆจะรู้จักนะครับว่าพี่โรเบิร์ตคอก อ่าคือใครนะครับ เขาก็ได้อ่า เสียไปแล้วนะครับ หลังจากเขาได้อ่าติดยศติดอะไรก็ รู้สึกว่าจะไปฝึกที่อ่า สิงคโปร์หรือว่าไปอบรมที่สิงคโปร์หลังจากนั้นกลับมาแล้วก็เสียชีวิต เนื่องจากอ่าประสบอุบัติเหตุนะครับ ครับ ในวันนั้นเรามาเริ่มเลยนะครับ ในวันนั้น ผมก็ลาดตระเวนอะไรเรียบร้อย ตรวจสอบจุดเสี่ยงจุดล่อแหลม ที่เนินหกหนึ่งเก้านั้น ก็ ผมกับพี่เขาได้เป็นสเกลหน้าเดินลาดตระเวน ไปก่อนล่วงหน้า แล้วก็ชุดหลังจะตามมานะครับ คือ ผมกับพี่เขาเดิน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 ไปถึงสะพาน สะพานหนึ่งไม่เป็นไรนะครับสะพานหนึ่งสะพานหนึ่งคือก่อนขึ้นเดินจะเป็นสะพานหนึ่ง แล้วก็พอเลยเดินนั่นแล้วก็ จะเป็น อ่า อีกสะพานหนึ่ง ในวันในในเวลานั้นคือเป็นช่วงเวลาประมาณ ทางใต้เขาจะเรียกว่า ช่วง มุ้งมิ้ง นะครับ ภาษากลางจะเรียกว่าช่วงโพเพล ส่วนภาษาถิ่นก็จะเรียกว่า ปือแตฮารีนะครับ ปือแตฮารีนี่คือว่าช่วงโพเพลหรือว่าช่วงมุ้งมิ้ง มันจะคลุมเครือกับว่า สว่างก็ไม่นะครับ มืดก็ไม่นะครับ มันจะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะครับ อ่า เสียงจิ้งลงจิ้งหรีดก็ร้องระงมนะครับ อ่าผมพี่พี่กับผมก็ เดินไป ถึงจุดนั้นน่ะจุดสะพานนั้นนะครับ สะพานนั้นนะครับ เดินไปสัก ครึ่งทางได้ แล้วก็ ผมก็รู้สึกเอะใจเพราะผมเป็นเด็กใหม่ ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นสงสัยไปทุกอย่าง นะครับ ก็เอ๊ะเห็นพี่ก็เดินไปประมาณอ่า สิบห้าเมตรแล้วไปนะเริ่มห่างจากผมไปประมาณสิบห้าเมตรแล้วจะเข้ายี่สิบแล้ว พอทิ้งระยะห่างกันเดิน ผมก็ถอยกลับ ว่าเอ๊ะทำไมถึงอยากจะถอยกลับนะ ผมก็ถอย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 ดูหันกลับนะครับหันกลับไปดู ใต้สะพานผมอยู่บนสะพานเนี่ย แล้วก็ ก้มไปดู ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมก็เจอดีเอาจนได้อีกแล้ว ฮ่ายนะ <laughs> เด็กใหม่อยากรู้อยากเห็น แล้วก็ผมก็หันไปก้มไปดูนะครับผมอยู่บนสะพานนะ ก้มไปดูเอ้า ผมเห็นสภาพในตอนนั้นครับ คือชายร่างใหญ่นะครับชายร่างใหญ่ หัวโล้นคางยาว ใส่กางเกงแดง นั่ง นั่งยองๆครับกินปลากินปลาครับกินปลาแล้วก็ เสร็จนั้นก็หันมามองผมทั้งทั้งที่ปลานั้นอยู่ในมือ หันมาดูผมเนี่ยคางยาวครับคางแบบเหมือนคางหมูยาวนั่นนะ หัวโล้นครับคนหัวโล้นตัวร่างใหญ่ด้วย หันมาดูเงยหน้ามาดูผม ผมว่าเอ๊ะ ใครวะ ขอโทษใช้คำหยาบนะครับ ใครวะ ไม่เคยเห็นหน้าด้วย แต่ในมือยังเห็นว่ามีปลาอยู่ตัวหนึ่งในมือ มองมองงั้นเนี่ย ว่าเอ๊ะใคร ผมก็แล้วพอสักพักเริ่มจะขนพอง ขนชี้ขึ้นมา ผมดูอีกทีหนึ่ง ก็ยังเห็นอยู่ว่าเขายังจ้องผมอยู่ เงยหน้าแบบมองแบบเนี้ยเหมือน คนมองจากที่อ่าจากล่างไปไปที่สูงครับ มอง ว่าถ้าเริ่มไม่เข้าท่าเลยคนอะไรนะครับ ที่ว่าจะกินปลาดิบๆได้นะฮะ ปลาสดๆนะครับดิ้นปับๆนี่เนี่ย ผมก็เริ่มถอยจากราวสะพานถอยถอยถอยเริ่มหันไปดูพี่เขา โอ้โหพี่ก็ไกลแล้วสิ รีบเจ้าเอาเลยเจ้าเจ้า แต่ยังไม่บอกใคร เดินแบบ ดุดุเดินแบบรีบมากสปีดเลยตรงนั้นอ่ะ ไปไปไป พอ ไปถึงหน้าที่หมาย ผมเงียบผมไม่คุยกับใครเลย ว่า ทำนี้ภาพมันก็ยังติดตานะครับว่าเออไอ้หนุ่มกางเกงไอ้คนกางเกงแดงนั้นคือใคร ทำไมถึงนั่งมันนั่งกินปลาอยู่ใต้สะพานนะครับ ว่าเอ๊ะ พอ วันสองวันถัดไป พอจบภารกิจผมกลับกองร้อยเดินกลับกองร้อยนะครับกับพวก ผมก็ได้ ได้บอกกับรุ่นพี่คนหนึ่งตอนนี้เขาแยกย้ายกันหมดแล้ว เป็นในส่งในสิบเป็นจ่าเรียบร้อยแล้วครับว่า วันก่อนนั้น อืมครับ แล้วจากนั้นถึงกองร้อยแล้วผมก็ได้ บอกพี่ๆว่าผมเห็นแบบนั้นแบบนี้ ในช่วงนั้นน่ะพี่ๆก็ว่าผมนั่นดิ ว่าไอ้น้องใหม่ มึงหลอนแล้ว นะ ไม่มีใครเชื่อผมสักคน ก็จริงๆนะมันไม่น่าเชื่อหรอกครับ คือไอ้สิ่งแบบนี้ ก็มันไม่น่าเชื่อว่าผมหลอนมั่งผม ไป เสพของของเครื่องดองของเมามั่ง <laughs> ผมเด็กแบบผมจะกล้าเลยครับอ่า เออ ว่าผมหลอนมาใหม่แล้วหลอนบางทีทหารบางทีมันก็หลอนนะครับ ว่า เห็นอย่างนู้นเห็นอย่างนี้บางทีนะคิดมาก นะ อืม หลังจากนั้นก็ข่าวก็แพร่สะพัดนะครับว่าผมเห็นในเนี่ย ใต้สะพาน แต่พี่ๆคนที่ว่าผมเนี่ย เขาก็รู้มาก่อนเหมือนกันว่า ใต้สะพานนั้นมันมี มันมีสิ่งลี้ลับอยู่นะครับ คือแรกเริ่มเดิมทีเดิมทีนะสะพานนี้ มันเคยมีเหตุมีเหตุนะครับ มีเหตุที่ว่า เอ่อ มันก็คือนานมาแล้วนะครับ มันเคยมี ผู้หญิงท้องนะครับ เหมือนจะ รถล้มและตกสะพานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าประมาณนั้น เสียชีวิต สมัยนู้นก็นะมันเป็นป่าแล้วก็สะพานอาจจะเป็นสะพานไม้พาดก็เป็นไปได้นะครับสมัยนู้นนะ ก็ เรื่องเล่านี้ก็ ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ อ่ามาพูดถึงอ่าเรื่อง ใต้สะพานนะครับ ใต้สะพานนี้มันจะมีก็จะมีลำธารอยู่นะครับ ลำธารหินสวยงามมากนะครับเป็นป่า มันมีอะไรอะ ป่ากูผักกูดอะไรแบบนี้และข้างๆนี่ก็จะเป็นบ่อช้าง บ่อช้างเป็นกลมสวยงามเป็นสักสระสระกลมๆน้ำก็ลงอยู่นั่นแหละ บ่อช้างคือจะช้างลงไปมิดทั้งตัวนะครับ เห็นเป็นสระเล็กๆเล็กๆประมาณอ่ะความกว้างก็ประมาณ อ่า ห้าถึง ห้าถึงหกเมตรนะครับความกว้างห้าถึงหกเมตร แต่ลึก คือช้างลงสบายๆเลยนะอาบน้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง พี่ๆที่เกษียณไปก็จะก็จะบอกว่าสมัยนั้นอ่ะ ตอนที่แกมาใหม่ๆไปอยู่ฐานใหม่ๆนะครับ ก็เคยได้ยินเหมือนกับว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ย เหมือนคนเล่นน้ำอยู่ปรุงปลังปรุงปลังปรุงโอนอาบน้ำคุยกันอะไรแบบนี้ครับที่สระเขาเรียกว่าบ่อช้าง นะครับ มีคนเล่นน้ำอาบน้ำตรงคืนครับปุ้มปลังปุ้มปลังมีคุยบ้างอะไรบ้าง แต่พี่ๆส่วนใหญ่เขาจะเอ่อ ไม่บอกน้องใหม่ๆเกรงเขาเกรงว่าน้องอ่ะจะกลัวนะครับ อ่าด้วยความหวังดีจากรุ่นพี่ ก็ไม่ค่อยจะบอกเลยพวกลี้ลับอะไรต่างๆนะครับ จะบอกในส่วนใหญ่ก็จะบอกประมาณเชิงทำงานนะ เออควรทำอย่างนี้ไปอย่างนี้ทำอย่างนี้นะเออแต่ไม่ได้บอกถึงเรื่องราว อาถรรพ์เรื่องลี้ลับ ครับ อ่าต่างคนต่างเห็นต่างเวลา มันก็ตามแบบตามสไตล์ที่เขาเห็นนะครับมันจะไม่เหมือนกัน เหมือนอีกคนนึง ไปที่เดียวกัน แต่ มันเห็นคนละอย่างกันก็เป็นได้นะครับ ยังไงก็ วันนี้ ถึงสาระไม่ได้มีมากมาย ลุงพาหลง ก็เรื่องเล่าเรื่องเล่านี้ เล่าจากที่ ลุงพาหลงประสบเองนะครับไม่ได้ว่าเอาจาก ก๊อปจากคนอื่นมานะครับ คือของตัวเอง อาจจะดูอาจจะฟังเหมือนเกินความจริง ก็ ท่านผู้ฟังก็ลองใช้วิจารณญาณการรับฟังหรือไม่ก็ฟังเพื่อความบันเทิงอะไรก็ได้ นะครับแต่ ของ ของผมนี้ คือมันมาจากประสบการณ์ของผมที่เคยพบเคยเห็นมานะครับ ยังไงก็คืนนี้ อาจจะ มาแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ให้หลงมาดูกัน ว่าลุงพาหลงหลงจริงหรือเปล่านะครับงั้นก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ Good night.